ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าหญ้าป่ายางนะคะ ก็รับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เจ๊ยักษ์ของเราก็ตัดนี่นะคะ ข้างๆแดนอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเลย เห็นภาพเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ตัดนะคะ นี่ยังนะคะ มันจะเป็นต้นพวกนี้จะเยอะ อ่าลุกนิดนึง ต้นบางแหล ที่บ้านแถวเนี้ยค่ะที่ใต้เรียกบางแหลนะคะ แต่ที่อื่นไม่รู้เหมือนกันนะคะเรียกอะไรนะ ต้นพวกนี้นะคะนี่ตัดแล้วนะคะโสดหนึ่ง นี่นะคะ ตัดมาเรียบร้อยแล้วนี่ สองโสดสามโสดแล้วครับพี่ขับมาแต่เช้าเลย ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ก็ช่วงนี้ก็ฝุ่นนะคะฝุ่นนิดนึงเลย ฝุ่นเริ่มฟุ้ง ก็จะเก็บข้างๆก่อนนะคะเพื่อนครับเรา นี่ค่ะพอตัดมาแล้วมันก็จะมองเห็นภาพนะคะว่า สวยงาม นี่ค่ะก็วิ่งห้าเที่ยวนะคะแต่ละโซน โซนนั้นก็วิ่งห้าเที่ยวค่ะ อันนี้ อันตรงนั้นนะคะเป็นคลองที่เขาขุดให้น้ำมันไหลเพราะตรงนี้เป็นที่ต่ำนะคะอันนี้ยังไม่ตัดนะคะนี่ ขับมาเก็บโซนสั้นๆข้างๆนี้ก่อน นะคะ ช่วงนี้ก็จะ มันรก แต่มันไม่แน่นนะคะมันไม่หนา เพราะต้นพวกนี้มันจะสูง ก็ถือว่าไม่หนามันก็ ชยาก็ใช้งานเครื่องตัดหญ้าไม่หนัก เพราะช่วงข้างล่างเนี่ยค่ะมันก็โปร่งๆนะคะ ช่วงนี้จะนิดนึงเป็นหญ้าคา แต่ฝั่งนู้นนะคะไม่เท่าไหร่ก็ดูค่ะเป็นต้นตรงนี้ต้นมังแหลนี่สูงๆนิดนึง ถือว่าไม่รกเลยค่ะ ไม่หนักมาก เดี๋ยวเก็บข้างแดงก่อนนะคะ ยุงเยอะค่ะวันนี้ ทั้งที่แดดเยอะนะคะแต่ว่ายุงก็เยอะ นี่ค่ะ ก็เก็บข้างๆด้วยก่อนค่ะ แปลงนี้ก็ทั้งหมดสิบห้าไร่นะคะ อันนี้โสดข้างแดง ก็ตัดตรงนี้ฝั่งนี้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะข้ามมาฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนู้นก็ใช่นะคะ แปลงเดียวกัน ก็สิบห้าไร่มันจะมีคลองกั้นอยู่ ถ้าไม่มี ถ้าไม่ขุดคลองกั้นนี่ตรงนี้คือ น้ำมันจะไหลลงมาต่ำ ที่ตรงนี้มันเป็นที่ต่ำ มันจะแฉะ จะเละเลยค่ะ ในคลองก็ ลึกเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ ช่วงคลอง โอ้ย เห็นแต่เงาละ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็เจ้าเดียวกันนะคะ ถึงตรงนู้นค่ะ ถึงขอบตีนควนค่ะ ตีนเนิน ก็สิบห้าไร่ค่ะแปลงนี้ แปลงนี้รู้สึกว่าจะไม่ต้องซอยนะคะ ตัดในโซนอย่างเดียวเลย ช่วงตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ มันมีคลองใช่ไหมคะ ช่วงตรงติดถนนตรงริมๆนี่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นที่ต่ำ ช่วงหน้าฝนน่ะ น้ำขังเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่จะตัดไม่ได้เละ เพราะว่ามันเป็นที่ต่ำมาก น้ำจะขังตลอดนะคะ นี่ค่ะ ก็มาถึงตรง นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงยางที่ตัดนี่นะคะ อันยางอ่อนนะคนละแปลงนะคะ เนี่ย จะมีฝั่งนี้นิดนึงที่หนาข้างล่าง แต่ฝั่งนี้ไม่หนาแล้วค่ะ ตัดบอก วิ่งสบายสบายเลยค่ะ เสียอย่างเดียวยุงเยอะไปนิดนึง แต่พี่คนขับเขาสบายค่ะ เพราะว่าเจ้ายักษ์เขาพอวิ่งไป ควันด้วย อะไรด้วยยุงไม่กัดเลยค่ะ แต่คนเดินข้างล่างนี่ยุงเต็มเลย นะคะ ต้นไอ้นี่สูงมาก ท่วมหัวเจ้ายักษ์แล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ตัด ระหว่างตัดแล้วก็ยังไม่ตัดนี่เห็นภาพชัดเจนนะคะ นี่ตัดแล้ว ตัดแล้ว นู่นยังไม่ตัดนะคะ เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ นี่ในโสดนะคะ อันนี้ก็โสดสั้นๆนะคะริมแดน ยุงเยอะ ยุงเยอะมากเลยค่ะทีนี้ ถือว่าสบายสบายเลยนะคะวันนี้ จะมีก็ฝุ่นนิดนึง ไม่ต้องกลับเลยค่ะเพื่อนขับถอยมาเลยนะคะถอยเก็บเลยค่ะ ก็สิบห้าไร่นี่เราถ้าทั้งตัดทั้งซอยก็ประมาณแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนะคะซอยด้วยแต่อันนี้ปีนี้ไม่ไม่ซอยนะคะจะน้อยกว่า แล้วเราดูพี่ขับเดี๋ยวจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เที่ยวที่ห้าแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่คนขับเดี๋ยวจะเริ่มเก็บข้างแดนนี้ก่อนนะคะโอเคค่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์สวัสดีค่ะ เก็บข้างแดนก่อนนะคะ